เฮ้ย โอ้ยพุงสวยจริงเบรี่พุงใหญ่ เออคนสวยทำไมพุงใหญ่ คนสวยกินเยอะค่ะสิบกิโลต่อตัวต่อวันบางวันก็สิบห้ากิโลก็มีตลอดเวลา เราจะไป เต้นออกกำลังกายโชว์กัน Do exercise ออกกำลังกายทุกวันนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรง จะอ้วนจะผอมไม่สำคัญค่ะ ขอให้แข็งแรงเข้าไว้ โอ้ย one two three four เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนก็โตก็ฮอยก็ถึงเวลาเข้าบ้านหมอคน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่อยากไปรนโอ้ฮะโอ้ละโอ ทิ้งที่โตที่ตรงโตที่ตรงโตที่ตรง
เอา I feel proud. Don't worry, we will massage you. Okay, massage. Lie down, spread the far lie down. Lie down, please. Massage. เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยปรบมือให้หมอหน่อยค่ะ หมอคะหมอ หมอจะด่วนไปไหนอะเนี่ย หมออยากเล่นสไลเดอร์ครับ หมออยากเล่นสไลเดอร์ครับ แปลงร่างเป็นหนอนตัวใหญ่ สไลเดอร์โชว์ go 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 เออชื่อโอ้นายเอก นายเอกเจอปลาไม่ได้เลยอะเออ Miss Puson come up come up and slider show มาแล้วมาแล้ว hurry up hurry up เออ go stand on ตรงไป ตรงไปเลย ตรงไปเลย ข้างหน้าตรงตรงนะอ่าเฮ้ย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 เป็นลมอ่ะเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ หมอเป็นลมมาช่วยหมอหน่อยเนี่ย หมอเป็นลมมาเอา เราก็จะไปฝั่งตรงกันข้ามกันบ้าง อุ้มลูกแล้วเดินกันเลยจ้า Opposite side, the dolphin show now. The dolphin carrying baby, holding the baby, hug the baby and walking show. เฮ้ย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  Take up take up take up take up ส่งหน่อย เฮ้ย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 พี่โอ้พี่โอ้ยเอาตีมือโอ้ยไวไปหน่อยอ่ะเออ เล่นเวทกันต่อนะ โดยมีกติกาว่าห้ามใช้ครีบ มือไม่มีครีบก็ห้ามใช้ใช้ปากเท่านั้นเล่นบอลน่ะ เอา เย่เย่เย่ ส่งหน่อยครับ เฮ้ยพี่โอพี่โอปรบมือให้ค่ะ โอ้ยพี่อุ่นนี่พี่อุ่นนี่แรงตลอดเลยนะเนี่ยอ่า ไปโดนตัวไหนมาคะวันนี้น้ำเย็นเลยชอบอะชอบชอบน้ำเย็นๆนะอ่ะเราไปโชว์หล่อโชว์เท่และโชว์ตัวกัน Dolphin Jumping Show พร้อมไหมเออโดดเออเฮ้ยเอาอีกเออพี่อูดโอ้เราไปรำวงกันสักรอบครับ Look at the surface of the water Thai dancing. Follow my star in the water. เช้ามาเย็นเยรำกลางทะเล เฮ้ย เฮ้ย เอา